นี่นะคะเป็นสินค้าจริงนะคะ เดี๋ยวถ้าเอื้องมีเวลานะ เอื้องจะถ่าย รูปงานจริงในหุ่นให้พี่ๆดูแบบชัดๆนะ อันนี้เอื้องอัดวิดีโอให้นะว่าเออสินค้าร้านเอื้องเนี่ยเป็นสินค้าจริงนะ แล้วก็สวยตรงปก ในเรื่องของคุณภาพนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลยนะว่างานสวยมากๆเลย เพราะว่าเราใช้เนื้อผ้าเกรดพรีเมียมเลย ย้ำว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะ เป็นผ้าเกรดเดียวกับ ที่ห้องเสื้อเขาตัดชุดออกงานนะคะ ชุดเจ้าภาพงานนะ งานไม่โหลค่ะ แล้วก็ cutting ดีมากๆเลย มีหลายสีนะ อย่างตัวนี้จะเป็นสีชมพู สี pink gold สี สีครีม สีเขียวมิ้นท์ ใครที่ถามหาสีเขียวมิ้นท์นะ ก็จะมีแบบ แล้วก็เดี๋ยวเอื้องจะถ่ายอ่าใส่ชุดในหุ่นให้พี่ๆดูอีกทีชัดๆ อันนี้เอื้องยังไม่ได้จัดทรงชุดสวยนะ พี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะ ทักสอบถามขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็ตอนนี้นะคะพี่ๆท่านไหนที่อยากได้ไซส์อก ห้าสิบ ห้าสิบสอง มีบ้างไหม รุ่นนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ รุ่นนี้มีเข้ามาแล้วนะ สอบถามได้เลยค่ะ